กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับน้ำคือเก่ามื้อนี้ก็เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดงานพี่น้องมื้อนี้หยุดงานมื้อที่สามแล้วเนาะมื้อนี้น้ำสิมาเฮ็ดคลิป ตอบคำถาม เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาถามเนาะว่าค่าดองสาวน้ำแพงบ่มีทองเท่าใดมีเงินเท่าใดเป็นเงินไทยจักจักแสนเป็นเอ่อเป็นทองจักบาทเนาะแล้วก็ค่าดองสาวลาวน่ะแพงบ่เพราะว่ามีหนุ่มไทยหรือว่ามีคนคนไทยน่ะอยากไปแต่งสาวลาวมักสาวลาวหั้นนะอยากรู้ว่าค่าดองสาวลาวแพงบ่ <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้น้ำสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะว่าค่าดองสาวลาวแพงหรือบ่จะแพงหรือบ่แพงก็มาฟังในคลิปนี้เนาะพี่น้อง ก็คือน้ำสิเว้าตั้งแต่แบบว่าแรกอันแบบว่าอันแรกๆเลยเนาะพี่น้องก็คือแบบว่าคนเฮาน่ะมันก็ต้องรู้จักกันก่อนแม่นบ่พี่น้องสองคนแม่นบ่สองคนก็ต้องรู้จักกันซะก่อนก็มีการแบบว่าลมกันเว้ากันจั่งซี้นะพี่น้องก็ก็แล้วแต่ว่าสองคนเพิ่นน่ะสิคบกันหรือว่าลมกันจักปีจักปีแล้วก็แบบเกิดลมกันไปกันมาแม่นบ่พี่น้องแล้วก็อยากอยู่นำกันแม่นบ่อยากอยู่นำกันก็ต้องแบบบอกพ่อบอกแม่ว่ามีคนฮักจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นมักเราจั่งซั้นจั่งซี้นะเพิ่นอยากไปขอไปแต่งแล้วเราก็ต้องเว้ากับแม่เราแม่นบ่พี่น้องเว้ากับพ่อกับแม่เราและทางฝ่ายชายเพิ่นก็ต้องเว้ากับพ่อกับแม่เพิ่นหั้นแหละว่าอยากได้เมียจั่งซั้นจั่งซี้นะอยากให้ไปขอไปแต่งให้จั่งซั้นจั่งซี้แม่นบ่พี่น้องคนเราอันดับแรกหั้นนะก่อนสิว่าจั่งมีค่าดองหั้นแหละเนาะก็ฝ่ายชายก็บอกพ่อบอกแม่ว่าอยากได้เมียเนาะให้ไปขอไปแต่งให้แหน่ลูกผู้นั้นผู้นี้แม่นบ่แม่นบ่พี่น้องบางคนก็แบบว่าฐานะบ่ค่อยรวยเนาะค่ะฐานะแบบว่าพออยู่พอกินก็อาจสิแบบเว้าบ่แพงหั้นนะพี่น้องเดี๋ยวน้ำสิเว้ามาเนาะเว้าต่อเนาะก็คือทางฝ่ายชายก็ต้องบอกแม่เนาะว่าอยากได้อยากได้ลูกอยากได้เมียอยากให้แม่น่ะไปขอลูกไปขอเอ่อเมียให้เนาะแล้วก็ทางฝ่ายแม่ฝ่ายชายก็สิมาหาแม่ฝ่ายหญิงซะก่อนเนาะพี่น้องแล้วก็เว้ากันว่าสิให้หามื้อหายามมื้อใดเนาะเพราะว่าอยากมาขอลูกสาวให้ลูกชายประมาณนี้นะพี่น้องแล้วก็ทางพ่อแม่ฝ่ายทางพ่ออ่าพ่อแม่ฝ่ายหญิงทางพ่อแม่ฝ่ายชายก็รับรู้กันแม่นแม่นบ่พี่น้องรับรู้กันแล้วแล้วก็หามื้อหายามเนาะมื้อสิมาขอแล้วก็บอกพ่อแม่ทางฝ่ายชายก็บอกบอกพ่อแม่ทางฝ่ายหญิงว่าสิมาขอลูกสาวให้ลูกชายนะพี่น้องมื้อนั้นมื้อนี้ก็นัดกันมาเนาะในมื้อที่สิมาขอก็สิมีหมูเนาะพี่น้องเนาะเขาจะเอิ้นว่าหมูหมูผากซูนี่แหละพี่น้องเขาเจ้าสิเอิ้นว่าหมูผากซูเนาะที่ฝ่ายชายต้องซื้อให้ฝ่ายหญิงเนาะพี่น้องโตก็สิบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นฮีตของคนลาวเนาะพี่น้องเนาะฮีตของคนลาวก็บางบางชนเผ่าก็สิบ่คือกันเด้พี่น้องเพราะว่าแต่ละชนเผ่าก็ฮีตฮีตคนลาวก็จริงเนาะแต่ว่ามันสิบ่คือกันเด้พี่น้องบางบางบ่อนเนาะหรือว่าแบบบางจังหวัดหั้นนะที่อยู่ทางฝั่งลาวเนาะ เวลาฝ่ายชายสิมา ทางฝ่ายชายสิมาขอฝ่ายหญิงแม่นบ่พี่น้องก็ต้องมีหมู หมูผากสู่เนาะให้ซื้อให้ฝ่ายหญิงหนึ่งโต เพราะว่า หมูนั่นก็คือพี่น้องเป็นหมูผากสู่เป็นหมูหีดหมูคองเนาะก็คือหมูที่ฝ่ายชายซื้อให้แม่หญิงนะฝ่ายหญิงนะพี่น้องก็ต้อง ทางฝ่ายหญิงก็ต้องแบบ เฮ็ดเอาไว้เฮ็ดกินหั้นแหละพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาก็คือแบบว่าได้หมูมาก็บ่บ่แม่นว่าสิเอาไปทางใดก็ก็คือแบบว่า เป็นเป็นหมูหีดหั้นนะพี่น้อง ก็ต้องแบบว่าทำทำ อาหารหั้นแหละหมูที่ได้มาบ่แม่นว่าสิเอาไปเลี้ยงนะพี่น้องก็ไว้เฮ็ดอาหาร ต้อนรับแขกที่มาในงานสู่ขอเนาะพี่น้อง แล้วก็ บัดทีนี้มาเนาะพี่น้องทางฝ่ายชายก็มาหาฝ่ายหญิงแล้วก็ พ่อแม่ทางฝ่ายหญิงก็สิเว้ากันหั้นแหละเนาะว่า เอ่อสิเอาค่าดองเท่าใด ค่าดองลูกสาวน่ะสิเอาจักล้านจักแสนแล้วก็มีหยังแหน่เนาะ แล้วก็พ่อแม่ทางฝ่ายหญิงก็สิบอกทางพ่อแม่ทางฝ่ายชายว่า ค่าดองบางคนก็สิบ่หลายหั้นนะพี่น้อง แล้วแต่เนาะว่าคนเราแบบมันสิมี รวยแหน่หรือว่าทุกข์แล้วก็พออยู่พอกินจั่งซี้นะพี่น้องแบบ แต่ละคนมันก็สิบ่แม่นว่ารวยไปเบิดเนาะบางคนก็แบบบางคนก็ทุกข์ยากบางคนก็แบบว่าพออยู่พอกินบางคนก็รวยนะพี่น้องก็คือแบบน้ำสิเว้าแบบว่าคนระดับแบบกลางๆเนาะ ประมาณแบบสมมุติเอานะพี่น้องบางคนแบบว่าเอ่อลูกสาวข้อยค่าดองก็ประมาณสามสิบล้านกีบจั่งซี้นะพี่น้อง สามสิบล้านกีบเป็นเงินไทยก็ประมาณหนึ่งแสนบาทแล้วก็เพิ่นก็สิบอกว่ามีคำบาทหนึ่งหรือว่าคำสองบาทเนาะแล้วก็มีงัวเป็นงัวตายจั่งซี้นะพี่น้องแต่ว่า บางบ่อนอาจสิบ่คือกันนะพี่น้องอันนี้ก็คือน้ำแบบเว้าแบบคร่าวๆเนาะแถวบ้านน้ำหั้นแหละเนาะ เพิ่นก็สิบอกไปว่า เพิ่นก็สิเอ่อพ่อแม่ทางฝ่ายหญิงเนาะเพิ่นก็สิบอกเอ่อพ่อแม่ทางฝ่ายชายว่ามีเงินค่าดอง สามสิบล้านกีบหรือว่ายี่สิบห้าล้านกีบเนาะแล้วก็ มีมีคำหรือว่ามีทองเนาะพี่น้องหนึ่งบาทแล้วก็มีงัวหนึ่งโตจั่งซี้นะ บัดทีนี้ก็ แบบพ่อแม่ทางฝ่ายชายรับบ่จั่งซี้นะพี่น้องถ้าเพิ่นรับก็ก็แบบก็โอเคก็แบบว่า ก็ตกลงทั้งสองฝ่ายเนาะแล้วก็นัดมื้อนัดยามกันว่า สิมาแต่งมื้อใดเดือนใดปีใดเนาะพี่น้องแล้วก็ ในในมื้อที่ แต่งดองเนาะพี่น้องเนาะสิมีเงินน่ะสิมีค้างไว้อยู่เดะพี่น้องแบบว่า สมมุติว่า เงินค่าดองสามสิบล้านเนาะบางบางทีเพิ่นก็สิบอกว่า ให้ให้ถอกก่อนน่ะยี่สิบห้าล้านแล้วก็ค้างไว้ห้าล้านหรือว่าถอกก่อนสิบห้าล้านค้างไว้สิบล้านหั้นนะพี่น้อง แล้วก็เอ่อคำหนึ่งหนึ่งบาทหรือว่าคำ ทองหนึ่งบาทนะพี่น้องก็ต้องแบบว่า เอ่อค้างสองสลึงซี้นะพี่น้องก็คือห้าสิบสตางค์แม่นบ่แล้วก็ งัวก็งัวตัวหนึ่งค่ะแบบบ่ได้ค้างเนาะงัวน่ะบ่ได้ค้างสิค้างไว้ที่ค้างไว้คือหยังพี่น้องที่ค้างไว้คือแบบว่าเวลาแบบว่า เราแบบว่า หย่าร้างจั่งซี้นะพี่น้องหย่าหย่าหรือว่าปะกันน่ะพี่น้องก็ถ้าแบบว่าทั้งสองคนเนาะ ฝ่ายชายเป็นคนปะเพิ่นก็ต้องเสียเงินจำนวนที่ค้างนะ ให้นะพี่น้องก็คือ สมมุติว่าค้างแม่นอยู่ห้าล้านว่าเพิ่นก็ต้องเสียให้ฝ่ายหญิงน่ะสิบล้านเนาะ ถ้าสมมุติว่าฝ่ายหญิงเป็นคนปะฝ่ายชายฝ่ายฝ่ายหญิงก็ต้องเสียให้ฝ่ายชายนะสิบล้านนะพี่น้องแล้วก็ค้ำก็คือบาทหนึ่งแม่นบ่ที่ค้างแม่นสองสลึงแม่นบ่พี่น้องหรือว่าห้าสิบสตางค์ถ้ามีภายใดภายหนึ่งฟ้าก็ต้องภายนั้นนะต้องเสียให้เนาะพี่น้องก็ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็คือ เว้าค่าดองเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเข้าใจว่าค่าดองค่าสินสอดทางฝั่งลาวน่ะเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง หวังว่า บ่าวไทย น่าสิมักอยู่เนาะสาวลาวเพราะว่าค่าดองสาวลาวที่อยู่ทางฝั่งพุ่นก็บ่แพงปานใดดอกพี่น้องก็ประมาณเป็นเงินไทยก็ประมาณบางคนก็ แสนบาทเนาะบางทีก็ สองแสนบาทจังซี้นะแล้วก็สิมีมีคำหรือว่ามีทองหั้นแหละมีงัว ก็บ่แพงดอกพี่น้องแล้วก็แล้วแต่เนาะว่าแต่ละ ครอบครัวหรือว่าแต่ละฐานะเพิ่นก็สิแบบเว้าเอาแบบบ่คือกันหั้นเด้พี่น้องบางทีลูกสาวเพิ่นงามแม่นบ่เพิ่นก็สิเอาแพงแหน่บางคนลูกสาวขี้ร้ายเพิ่นก็สิเอาบ่แพงคือข้อยนี่เนาะพี่น้องลูกสาวบ่งามพ่อแม่ก็ เว้าเอาบ่แพงพี่น้องเอ้ย <laughs> ถูกค่าดองข้อยน่ะถูก นี่แหละเนาะพี่น้องสำหรับแบบ เอ่อคลิปนี้ก็สำหรับหนุ่มไทยเนาะที่อยากสิได้เมียเป็นคนลาว ก็ฟังคลิปนี้ไว้เนาะพี่น้องเนาะน้ำก็ ฟังผู้ใหญ่เพิ่นเว้ามาหั้นแหละพี่น้องน้ำก็เลยจื่อแล้วก็ เก็บเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ ก็ ก่อนสิอยู่นำกันเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิแต่งงานกันก่อนสิมีค่าดองน่ะคนเรามันต้อง เว้ากันแล้วก็ลมกันรู้จักกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ เพื่อสิแบบเข้าใจกันหั้นนะพี่น้องแล้วก็ตัดสินใจแบบว่า อยากอยู่นำกันอยากแต่งงานกันอยากมีครอบครัวอยากสร้างครอบครัวนำกันนะพี่น้อง มันก็ต้องก่อนสิมีค่าดองมันก็ต้องนี่แหละมันก็ต้องเริ่มจากสองคนซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะถ้าสองคนบ่ฮักกันบ่แบบบ่รู้จักกันบ่ลมกันบ่คุยกันบ่อยากอยู่นำกันก็บ่มีค่าดองแม่นบ่พี่น้อง คนเรามันก็ต้อง เริ่มจากนี่แหละค่าดองนะก่อนสิมีค่าดองก็ต้องเริ่มจากสองคนนี่แหละเนาะพี่น้องก่อน สำหรับค่าดองเนาะพี่น้องเนาะที่ที่ได้นะ ก็คือเป็นค่าเลี้ยงเป็นค่าน้ำนมแม่พี่น้อง น้ำก็บ่เข้าใจคือกันเนาะว่าเป็นหยังผู้หญิงต้องมีค่าดอง ทั้งๆที่แบบว่า ผู้ชายก็ ก็แบบว่า น้องก็บ่เข้าใจนะพี่น้อง บ่เข้าใจข้อนี้แหละเนาะคือเป็นหยังเวลาผู้ชายกับผู้หญิงแต่งงานกัน ผู้เอ่อผู้ชายต้องแบบว่าเสียค่าดองให้แม่หญิงเนาะพี่น้องแล้วก็เอ่อผู้หญิงบ่ได้เสียอิหยังให้ผู้ชายจังซี้นะ เอ่อไผรู้ก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องคอมเมนต์มาแต่ ค่าดองที่ฝ่ายหญิงได้เนาะพี่น้องเนาะก็คือ เอาให้แม่เอาให้แม่เป็นค่าน้ำนมหรือว่าค่าเลี้ยงดูเราใหญ่มานะพี่น้องยกให้แม่เบิดเลยเนาะบางคนบางคนก็ให้แม่แม่เพิ่นก็แบบเอาให้ลูกคืนเนาะให้ลูกแบบว่าเอาไปแบบ สร้างหลักปักฐานอิหยังซี้นะพี่น้อง คนก็บางคนก็แบบบ่คือกันหั้นแหละบางคนก็ให้แม่เบิดเนาะบางคนก็ให้ลูกให้แม่แล้วเนาะแล้วก็เพิ่นก็เอามาคืนให้ลูกจั่งซี้นะแบบเอาไว้ให้ลูกแบบ เป็นเงินขวัญถุงขวัญไถ่เมี้ยนสร้างหลักปักฐานอิหยังซี้นะพี่น้องแต่ละบ้านแต่ละเรือนบางคนก็แบบบ่คือกันหั้นแหละเนาะพี่น้อง นี่แหละ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะน้ำก็แบบมาเว้าให้พี่น้องเข้าใจเพราะว่ามี เอฟ ซี คอมเมนต์มาถามเนาะสาวน้ำค่าดองเจ้าแพงบ่จักค่าดองเจ้าจักแสนบาทเอ่อ เอ่อมีคำจักบาทมีงัวจักโตจั่งซี้นะ ค่าดอง สาวลาวเนาะ แต่ว่าค่าดองน้ำนี่ยังบ่ทันละบอกเด้อพี่น้อง ยังบ่รู้เนาะ ย้าน ย้านเขาเจ้ามาแต่งถ้าบอกไปก็ได้ค่าดองคือสิบ่แพงดอกเพราะว่าบ่งามเนาะพี่น้องหน้าตาบ่ดีเฮ็ดกินก็บ่เป็น มีแต่เว้าเก่ง <laughs> เว้าหยอกเว้าหยอกพี่น้องน้ำเฮ็ดกินเป็นอยู่แต่ว่า เฮ็ดกินน่ะแซ่บโพดแหละพี่น้องไผอยู่นำน่ะอ้วน <laughs> นี่แหละเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ก็มาเว้าเรื่องค่าดองสาวลาวเนาะแฟเอ่อแพงบ่ น้ำก็บอกไปแล้วเนาะ ค่าดองสาวลาวบางคนก็แพงบางคนก็บ่แพงพี่น้องแล้วแต่ขึ้นกับคนสองคนฮักกันนำแหละพี่น้อง บางคนก็ เอ่ออิหยังเกาะเพิ่นฮักกันเนาะเพิ่นแบบอยู่นำกันเพิ่นก็หาช่วยกันเด้อพี่น้องค่าดองนะแล้วก็ เอาไปเอาไปแต่งเนาะเวลาแต่งงานอยู่ทางฝั่งลาวนี่พี่น้องก็ต้องมีค่าใช้จ่ายคือกันพี่น้องเอ้ยก็หลายได้บาง บางบ่อนก็เป็นแสนบาทเนาะบางบ่อนก็เป็นสองแสนบาทถ้าเพิ่นจัดใหญ่ๆนะพี่น้อง บางบ่อนคือชนบทตามบ้านเราเนี่ยบางคนบางครอบครัวก็ประมาณ สี่ห้าหมื่นบาทนะพี่น้องแบบเฮ็ดบ่ใหญ่นะเฮ็ดแบบพอดีพอดี บางคนเฮ็ดน้อยๆเฮ็ดแบบผูกแขนในพาข้าวก็เบิดบ่หลายพี่น้อง ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่สองคนว่าเพิ่นสิเอาแบบใดสิเฮ็ดใหญ่หรือว่าเฮ็ดน้อยหรือว่าเฮ็ดผูกแขนในพาข้าวเด้พี่น้องแต่งดองอยู่ทางฝั่งลาวมันก็ มันก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนหั้นแหละพี่น้องขึ้นแต่เอ่อขึ้น แล้วแต่นำ ว่าคนสองคนสิเฮ็ดใหญ่หรือว่าส่ำใดเนาะแบบประหยัดค่าใช้จ่ายอิหยังซี้นะพี่น้องประหยัดเงินนำหั้นแหละก็แล้วแต่เนาะ โอเคเด้อพี่น้อง น้ำก็ เว้าไปเบิดแล้วเนาะพี่น้อง อาจสิฟังเข้าใจอยู่ดอกเนาะพี่น้องเพราะว่า แต่ละชนเผ่าที่อยู่ทางลาวนะฮีตฮีตคนลาวนะพี่น้องคือกันอยู่แต่ว่าบาง บางอย่างก็บ่คือกันเด้พี่น้องมันแบบ คนลาวคือกันอยู่เนาะแต่ว่าบางชนเผ่ามันบ่คือกันเด้พี่น้องฮีตนะมันก็เลยแบบบ่คือกันเนาะบางบ่อนอาจสิแพงกว่านี้ก็มีบางบ่อนอาจสิเป็นแบบสี่ห้าแสนบาทอิหยังซี้นะพี่น้องแต่ว่าอยู่แถว ชนบทคือบ้านน้ำนี่ค่าดองประมาณ สองแสนบาทก็ถือว่าแพงเลยพี่น้องค่าดองนะ โอเคเด้อพี่น้องมาฮอดขั้นนี้น้ำก็สิ ขอจบคลิปแล้วพี่น้องน้ำก็เว้ามาเบิดแล้วเนาะหวังว่าพี่น้องคือสิเข้าใจมาถึงขั้นนี้น้ำก็สิขอปิดคลิปเด้อพี่น้อง ถ้าไผบ่เข้าใจก็คอมเมนต์มาถามอีกเนาะว่าค่าดองสนามเท่าใดเดี๋ยวน้ำสิตอบไปสำหรับคลิปนี้น้ำก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเบิ่งคลิปน้ำบ่กดข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวละเด้อบ๊ายบายพี่น้อง